องค์การบริหารส่วนจังหวัดตากดำเนินการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า Moderna ให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางจำนวน สามพันหกร้อย โดส ตามโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า Moderna สภากาชาดไทยค่ะ
ที่โรงพยาบาลแม่สอด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายณัฐวุฒิทวีเกื้อกูลกิจ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากพร้อมด้วย ผู้บริหารและสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากร่วมกับทางโรงพยาบาลแม่สอด ฝ่ายปกครองอำเภอแม่สอด สาธารณสุขอำเภอแม่สอด ร่วมกันตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจทีมแพทย์และพยาบาลของโรงพยาบาลแม่สอด ในการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า Moderna ตามโครงการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า Moderna จากสภากาชาดไทย ให้กับกลุ่มเป้าหมายอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้พิการรวมทั้งกลุ่มแพทย์และพยาบาล สำหรับวันนี้ในพื้นที่อำเภอแม่สอด ได้ดำเนินการฉีดเป็นอำเภอลำดับที่ เจ็ด จากทั้งหมด เก้า อำเภอของจังหวัดตาก ซึ่งดำเนินการฉีดไปแล้วจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คน สองพันแปดร้อยแปดสิบ โดส จากวัคซีนที่ขอซื้อมาจากสภากาชาดไทยจำนวน สามพันหกร้อย โดส ซึ่งในวันต่อไปจะดำเนินการฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่อำเภอแม่ระมาด ณ โรงพยาบาลแม่ระมาด และอำเภอสามเงา ณ โรงพยาบาลสามเงา ทางด้านนายณัฐวุฒิกล่าวว่า เนื่องจากจังหวัดตากเป็นพื้นที่ใหญ่ ติดต่อกับ เก้า จังหวัด และสาเหตุที่นำ Moderna มาให้ประชาชนนั้นถือว่าดีที่สุด แต่ไม่ได้หมายถึงวัคซีนอื่นไม่ดี เนื่องจากวัคซีน Moderna มีผลข้างเคียงน้อยมาก ทั้งนี้ได้ร่วมกับสภากาชาดไทย ฉีดให้กลุ่มเปราะบางคือผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป คนพิการ บุคลากรทางการแพทย์ ครูที่ดูแลลูกหลานประชาชนและบุคลากรที่เข้าไม่ถึงวัคซีน และในส่วนของการสั่งซื้อวัคซีนนั้น ได้ใช้งบประมาณขององค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก และจะต้องฉีดฟรีเท่านั้น ยืนยันว่าไม่มี วี ไอ พี รวมทั้งวัคซีนที่ได้มาจะดำเนินการไปทั่วถึงทุกอำเภอ โดยตนเองและคณะได้ไปดูแลการให้บริการฉีดตลอดทุกอำเภอ
แต่ทุกคนเนี่ยเราต้องยอมรับเลยว่าทุกกลุ่มงานทุกอาชีพ ทุกสาขาวิชานะคะ ได้รับผลกระทบทั้งหมด
ล้างมือบ่อยๆอยู่เหมือนเดิมเราก็จะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นแต่วัคซีนจะช่วยทำให้ความรุนแรงของโรคลด
มันจะไปซ้อมให้ร่างกายเรารู้จักเชื้อตัวนี้นะเฮ้ยเราต้องสร้างภูมิต่อต้านมันแต่พอ
ประชาชนทุกท่านในวันนี้ด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับผมหมอสมยศนะฮะเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดนะครับ ก็วันนี้ก็ยินดีนะที่ทุกคนได้
พื้นที่ใหญ่เก้าจังหวัดติดกับเก้าจังหวัดกับหนึ่งประเทศเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ ฉะนั้นในการที่วัคซีนเนี่ย ที่เรานำ Moderna นะครับซึ่งเป็นคิดว่าในแง่ส่วนตัววัคซีนทุกตัวดีดีทั้งหมดฉีดก่อนดีที่สุดนะครับแต่ผมคิดแล้วว่า Moderna เนี่ยเป็นสิ่งที่ผลข้างเคียงน้อยที่สุดแต่ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่ามาช้าหน่อยแต่ไม่ใช่มาช้าที่อบจหรือมาช้าที่ไหน โน่นจากต่างประเทศนะครับพอมาพวกเรารีบฉีด อบจ.มีโครงการฉีดทั้งหมดห้ากลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งก็คนส่วนมากเป็นโครงการเปราะบางนะครับร่วมกับสภากาชาดไทย นะครับหนึ่งกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุคนพิการนะครับอายุเจ็ดสิบอัพขึ้นไปนะครับและบุคลากรทางการแพทย์และคุณครูที่จะดูแลลูกหลานเรา แล้วก็ บุคคลที่เข้าไม่ถึงวัคซีนนะครับซึ่งเราทุกคนก็คงจะทราบตอนต้นไม่มีใครอยากฉีดพอฉีดแล้วก็เข้ามาเราก็ไปดูในส่วนนี้แต่การที่เราจะเอาวัคซีนที่เข้าในตัวพี่น้องประชาชน ซึ่งผมก็ศึกษาดูแล้วว่าตัวนี้เป็นตัวที่ คิดว่าน่าจะผลข้างเคียงน้อยที่สุดนะครับเลยรอนานกันหน่อย ซึ่งเราได้ซื้อนะครับเป็นโครงการซื้อจากสภากาชาดไทยเพราะเราจะได้โควต้ามาแต่งบประมาณเป็นของอบจ.เราใช้งบประมาณสามใช้งบประมาณซื้อวัคซีนตัวนี้ สามพันหกร้อย โดส ซึ่งนโยบายของผมนะครับกับสภากาชาดไทย วัคซีนตัวนี้นะครับฉีดฟรีฟรีฟรี ไม่มี วี ไอ พี ซึ่งอันนี้ผมยอมรับว่าในการที่นำวัคซีนเนี่ยผมไม่กระจุกผมกระจายพื้นที่เราใหญ่ทั้งหมดมีทั้งหมดเก้าอำเภอติดเก้าจังหวัดนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่